ออกห้างล้านกว่า วันนี้เอาไปเลย 759,000 บาทเท่านั้น มาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราเอารถครอบครัวที่ใหญ่โอ่งโถงไม่ว่าจะวิ่งที่ไหน ก็บรรทุกได้ถึง 12 ที่นั่ง นั่งกันไปเลยจุกๆนะคะสำหรับคันนี้เลย Toyota นั่นเองนะคะ คันนี้เป็นปี 2016 เครื่อง 3,000 แล้วนะคะ เปลี่ยนใหม่หน้าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัวหน้ายาว ตัวเนี้ยเป็นโฉมสุดท้ายแล้วก่อนเปลี่ยนหน้าใหม่เป็นปัจจุบันนะคะ เครื่อง 3,000 ต้องบอกก่อนว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เพราะเป็นตัวดีเซลนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าใหม่ก่อนโฉมสุดท้ายที่จะเปลี่ยนโฉมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวใหญ่ที่สำคัญมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วหน้าเดิมหน้าสวยมากนะคะ เครื่อง 3,000 ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เรามาพร้อมกับดอกเบี้ย 2.79 ดูด้านในของเขาเวลาเราไปซื้อป้ายแดงอ่ะคุณจะเจอเบาะผ้าเป็นเบาะผ้า4แถวเลยนะ แต่อันนี้ซื้อมือสองของเราราคาเพียง 759,000 บาท ถูกมากจริงๆ ปี 2016 แล้วได้เกียร์ออโต้ เวลาคนขับรถตู้จะเมื่อยคลัตช์เมื่อยขานะคะ เพราะขับทางไกลต้องการออโต้ นี่เลย ย้ำของหายากออโต้นะคะ ที่สำคัญมาพร้อมเบาะใหญ่ 3 แถวเบาะทำให้แล้วซื้อไปปุ๊บขับได้เลยค่ะ นี่นั่งกันไปเลย 12 คนนะคะ แล้วที่สำคัญมาพร้อมกับคอนโซลนะคะ ที่วางแก้ววางของเบ็ดเตล็ด 3 อันนี้เก๊ะที่จะเปิดวางของได้นะคะ และที่สำคัญนั่งระยะเวลายาวๆ 3-4 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมงมาพร้อมกับทีวี นี่เลยนะคะ ทีวีสามารถดูลิงก์กับด้านหน้าได้นะคะ หน้าจอนะคะ คือบอกได้เลยว่าชิลนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ดูแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เดี๋ยวดูด้านหลังคันนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเดิมมาก เซ็นเซอร์มีให้บางคนขับรถตู้โอ๊ยถอยยังไง มีเซ็นเซอร์ กระจกมองหลังตัวนี้ถ้ามองถอยยังไงก็ไม่ชนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารข้างในกันดีกว่าไป บอกเลยผู้หญิงก็ขับได้นะคะสำหรับคันนี้ขึ้นก็ไม่ยากนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ ด้านหน้า สำหรับคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ซื้อรถกับมะเหมี่ยวนะคะ รับไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ 2.79 ที่สำคัญ ขับไปเลยฟรีๆ 3 เดือนก็คือ 90 วัน ขับไปเลยฟรีๆ คุณไม่ต้องผ่อน 90 วันเต็ม แล้วมากกว่านั้นก่อนส่งมอบ เรามีตรวจเช็คทั้ง 32 จุดให้ลูกค้าเลยนะ ไม่ใช่ซื้อปุ๊บขับไปอย่างนี้เลยไม่ใช่ เราจะเช็คยาง เช็คช่วงล่างภายในห้องเครื่องทุกอย่าง 32 จุดนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกันเบาะนี่โอ้โหเบาะใหญ่นะเนี่ย ถ้าใครนั่งก็นี่เลย แต่ถ้าข้างหน้าไม่มีคนนั่งก็สามารถพับลงได้เพื่อวางแก้วนะคะมาดูหน้าจอด้านคอนโซลดีกว่า คอนโซลของเขา Airbag ABS ทุกอย่างครบคันนะคะ คันนี้มาพร้อมเกียร์ออโต้ ต้องบอกก่อนทำไมออโต้ถึงขายดีในตลาด แล้วของหายากมากเลยนะคะ ในตลาดก็คือ 1 ออกห้างป้ายแดงแพงมากด้วย แพงกว่าเกียร์ manual นะคะ ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว และที่สำคัญ 759,000 บาทปี 2016 มาพร้อมเกียร์ออโต้นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันอีกรอบนึงไปค่ะ สบายมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยค่ะ ที่วางเท้าก็มีนะคะสำหรับคันนี้ถอดรองเท้าก่อนเนาะที่วางเท้านี่นะคะ นั่งยาวๆสบายเลยเพราะส่วนมากอะคนชอบหารถตู้ เพราะเวลารถตู้เนี่ยจะนั่งกันยาวๆเมื่อยนะคะ ก็มีที่วางเท้าด้านหน้าด้วยและที่สำคัญดูอีกทีนึง ข้างบนนี้บุเรียบร้อยนะ แต่ว่าเป็นสีเดียวกับเบาะสีเดียวกับตัวรถนี่ตะเข็บนะคะ บุเรียบร้อยนะ ไม่ใช่สีเป็น หลังคาที่ออกมาจากป้ายแดงอันนี้บุทั้งคันเลยนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ แล้วใครอยากได้รถดีรถสวยดอกเบี้ยถูก 2.79 ก่อนส่งมอบมีดูยางให้ 4 เส้น ตรวจเช็คก่อนส่งมอบ 32 จุดที่สำคัญขับฟรีไปเลยอีก 90 วันหรือ 3 เดือนนั่นเอง ติดต่อมะเหมี่ยวดอกถูกได้เลย 0838888181 ค่ะ